ของผมจะไลฟ์ได้ที่วันที่1โอ้ย
รีบเลยนะคะ
800 คนเลยนะตอนนี้
อะไรนะ
800 คนดู
อุ้ยคนดู 800เลยเหรอ่
ใช ช่องคนดังเลย
อุ้ยสวัสดีค่ะ
มา
ป้าช่องคนดังตัวเนี่ยมาแล้วค่ะคนดูตะกร้านะคะตอนนี้ฮอตขึ้นมาที่ฮอต10แล้วนะคะทุกค
ครับผมฝากเข้าใจครับ
น ฝากด้วยนะคะ
390 บาทนะครับ 390 นะครับซื้อ1แถม2นะครับ
1แถม 2ไปเลยครับ 1แถม2นะทุกคนนะรีบเลยนะโปรนี้ถ้าเกิดว่าหลอดที่แถมเนี่ยหมดคือหมดนะเพราะว่าหลอดแถมเนี่ยคือตอนนี้สินค้าเราเหลือไม่เยอะมากของโลชั่น
พรุ่งนี้
น้ำหอมน้องเกียวนะคะ เราก็เลยเอามาแถมเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองใช้ควบคู่กันไปกับกันแดด SP เพราะว่าเวลาที่เราทาผิวแล้วเราทาผสมกันเนี่ยผิวมันจะเนียนมาก มันจะเนียนมันจะกลืนเข้าผิว เราก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองเลยเอามาเรามาเอาแถมให้แล้วก็เอาไปผสมทาดู
น้องก้อย ผมจะจัดโปรอีกทีนู่นเลยนะครับ ช่องผมอะซันวงศธรอะต่อวันที่ 3เพราะว่าวันที่3อะผมอยู่ยโส
ใช่
เพราะว่าเรามีงานที่แถวบ้านคุณวินเนอร์
อาจจะจัดกิจกรรม
เดี๋ยวผมจะจัดในต่อในช่องซันวงศธรอะวันที่3นะครับเพราะวันที่1ก็ไม่สะดวกวันที่2ก็มีงานวันที่2ต้องเตรียมพร้อมละผมจะไลฟ์อีกทีวันที่3นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขายของนะจะไลฟ์อีกทีวันที่3ช่องต่อซันวงศธรครับแต่วันนี้ผมจัดให้ก่อนเลยแต่ให้น่าจะเป็นโปรนี้อยู่แหละแต่วันนี้มันมีรูปนะพิเศษที่สุดคือมีรูป เพียงแค่หมุนไปหมุนมาตรงนี้ทุกท่านพี่น้องต่อฝากเข้าจอเข้าใจครับ390 บาททุกท่านได้กันแดด AP 1กล่องไม่พอครับแถมโลชั่นโตเกียว2หลอด
ก็เอาดีท็อกลงตะกร้าด้วย
แบบพกพาด้วยนี่
แต่ว่าลงยากมากเลยนะดีท็อก
โลชั่นโตเกียวพกพาไปด้วยเพียงแค่จ่าย 390 2 หลอดอันเนี้ย
เดี๋ยวจะค่อยๆลงนะ แต่ลงรูปให้เสร็จก่อน ตอนนี้คืออยากกินแล้วกาแฟ
แถมเนี่ย ทุกท่านไม่ต้องจ่าย
กาแฟก็ของเรา
ไม่ต้องจ่ายเลยจ่ายเพียงแค่390 390กดที่ตะกร้าแถมโลชั่นโตเกียว2หลอดพร้อมกับแถมรูปด้วย
แถมรูปให้ด้วยนะ ตอนนี้เรามีแถมรูปด้วย
ครั้งหน้าถามว่าเป็นโปรนี้อยู่ไหมผมจัดโปรนี้อยู่ครับกับซันมุสธรวันที่3แต่รูปจะไม่มีแล้วรูปจะไปแค่วันนี้นะเพราะผมว่าน่าจะหมดวันนี้แหละเพราะหนึ่งเราไลฟ์ช่องสีฟ้าด้วยนะครับสวัสดีครับเราไลฟ์ช่องสีฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นแล้วช่องสีฟ้าก็จะได้รับรูปด้วยถ้าเขา F ไว ฝากทุกท่านนะครับที่สนใจในช่องต่อๆของ PP นะครับตอนนี้ฝากขอจอเข้าใจและกดติดตามด้วยสำคัญที่สุดเลยครับ390 บาทซื้อ1กล่องแถมโลชั่นโตเกียว2หลอดครับ
รีบเลยนะคะก่อนที่เราจะไปซ้อมกันนะวันนี้มีซ้อมใหญ่นะทุกคน
ผมง่วงมากทุกคนผมนอนแล้ว
วันนี้มีซ้อมใหญ่นะ วันนี้มีซ้อมใหญ่นะครับ
เดี๋ยวถามนะคะ
รีบเลยขอบคุณนะคะ 1แถม 2นะครับ
กันแดดใช้ดีมากโลชั่นก็เลิศ SPF 30
390ซื้อหนึ่งแถมสอง390ซื้อหนึ่งแถมสอง390ซื้อหนึ่งแถมสองครับแล้วฉันเกี่ยวสองอัน
ขอบคุณนะคะ ทุกคนซื้อตัวแทนกับตัวแทนได้หรือว่าสมัคร เป็นตัวแทนขายได้นะคะใครที่แบบว่ามีงบน้อยอยากลองขายดูสักแบบ10 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ สามารถที่จะสมัคร กับตัวแทนได้เลยกับแม่ทีมได้เลย นี่ จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนจิ้มตะกร้าได้เลย อันนี้คือ ที่จัดโปรนะคะกันแดดแถม โลชั่นตัวเนี้ยคืออยากให้ทุกคนได้ลองว่าเวลาที่เราทาแบบ เนี่ยทาร่วมกันเนี่ยมันดีมากมันเนียนมาก ทุกคนรู้ไหมว่าตัวเนี้ย บางคนเอาไปทาหน้า เนี่ยตัวเนี้ยไม่แพ้1 แถม 2ครับผม สวัสดีนะคะสวัสดี ต่อ800กว่าท่านค่ะ
ทุกท่านจะรีบนะครับจริงๆโปรเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดอีกวันที่3แต่มันไม่มีเพียงแค่รูปเท่านั้นแต่วันที่3มีอีกผมไลฟ์แต่เพราะฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องด้วยกดที่ตะกร้าครับ390จ่ายแค่390นะได้แถม2อันได้รูปอีกเอาทุกคนจ๋า แต่วันที่3ที่ผมไลฟ์ไม่มีรูปนะแต่เป็นโปรนี้อยู่
อีกสักครู่เราจะออกไปซ้อมกันแล้วนะทุกคนเนี่ยดูสิคะ ความแตกต่างมันจะไม่วอกแล้วมันจะไม่แบบไม่หลอกตานะคะมันจะมีความเนียนความขาวขึ้น 1-3 ระดับ นี่เลยค่ะ กันแดดกับโลชั่นนี่เลย มันจะมีความขาวขึ้นมาที่สำคัญคือผิวมันจะเนียนขึ้นมันจะกลืนเข้าผิวกลืนเข้าผิวคือมันจะไม่รู้สึกว่า ค้างบนผิวแล้วทำให้รู้สึกว่ามันวอกมันลอยหรือมันโป๊ะนะคะอันนี้คือไม่โป๊ะไม่วอกไม่ลอยแน่นอน
ใครเชื่อมในผมนะ
อ๋อใช่จ้ะทาหน้ากะจางลงขอบคุณค่ะไหนไหนใครเอาโลชั่นตัวนี้ไปทาหน้า ช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะใครเอาตัวนี้ไปทาหน้าบ้าง ช่วยคอมเมนต์หน่อย น้องนาริตะก็ทานะคะตัวเนี้ยเขาทาแล้วเขาไม่แพ้ ทาแล้วไม่แพ้คือเขาใช้แบบ เด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยใช้ก็แบบไม่แพ้อ่ะโทรหาน้องอันหน่อยน้องอันโทรมาหาซัน
ฮัลโหล สวัสดีจ้า
<laughs> ชอบให้ลูกแพรลูกซันขายของจังเลยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักผมจะไล่ขายตัวในช่องซันไมค์ทองคำ7นะครับ ผมจะไล่ขายตัวที่ช่องซันไมค์ทองคำ7นะครับ เดี๋ยวตอนลงไลฟ์จากอันนี้แล้วนะครับ ไปช่องซันไมค์ทองคำ7ผมจะไปไลฟ์ขายตัวนะครับคนจ๋า
ซื้อแล้วจ้าหลานชายบอกว่าใช้ดีมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องต่อๆนะครับบางท่านที่เข้ามาแล้วฝากขอจอเข้าใจแล้วก็อย่าลืมกด390กันแดด SP นะครับกันแดด SP ครับผมซื้อ1นะครับแถมโลชั่นโตเกียวอีก2หลอดโลชั่นโตเกียวคืออันนี้นะครับ แล้วแถม2หลอดเลย เพราะฉะนั้นเพียงแค่ทุกคนจ่ายแค่390ก็คือ จริงๆราคาอยู่
กันแดดใช้ดีมาก
590 ที่ผมตั้งเอาไว้แต่วันนี้กันแดด
กันแดดคือรส
SP ครับในช่อง PP ครับเราจัดให้ แถม2เพียงจ่ายแค่390ก็คือจ่ายแค่390อะกดที่ตะกร้าทุกท่านได้นี่1กล่อง ได้อันนี้อีก2หลอดคุ้มมากแล้วก็ได้รูปด้วย ได้รูปด้วยได้รูปด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยเนาะฝากทุกคนด้วยฝากกดตะกร้าเข้ามาแล้วกดตะกร้าให้ด้วยนะคะแล้วก็ยืนยันการซื้อด้วยนะเช็คให้ด้วยนะครับเพราะบางทีกดอย่างเดียวมันจะไม่ขึ้นซื้อนะทุกคนจ๋า
สวัสดีค่ะ พี่สารภาพทาหน้า
กันแดด
ผสมกันแดดอ๋อ พี่บอกว่าพี่ใช้ โลชั่นเกี่ยวทาหน้าแล้วก็ผสมกันแดดอันนี้ทาได้เลยทาได้เลยค่ะใครที่อยากรู้ว่ามันแพ้ไหมเราก็ลอง ทาตรง นิดนึงนิดๆหน่อยๆได้นะผากได้ลองทาดูนะคะ ทาหน้าได้ปะทาได้ค่ะ คือ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะแต่ก็ต้องลองดูก่อนมันเป็นโลชั่นทาผิวแต่บางคนเอาไปทาหน้า ปรากฏว่าทาหน้าแล้วหน้าเนียนขึ้นหน้าขาวขึ้นแล้วก็ตรงกระมันจางลงนะคะ นี่สปป.ลาวก็สั่งได้นะสปป.ลาวก็สั่งได้นะคะ ข้อหัวใจให้ด้วยนะคะช่องต่อข้อหัวใจให้ด้วยนะคะ ซื้อ1แถม2นะคะซื้อกันแดด1หลอดแถมโลชั่นอีก2หลอด
ครับ
390 บาทนะคะตัวนี้ส่งฟรี ตัวนี้ส่งฟรีเลยครับส่งฟรีเลยนะ390 บาทซื้อ1แถม2กันแดด1แล้วก็โลชั่นอีก2เป็นซื้อ1แถม2นะคะใครที่อยากได้โปรนี้ใครที่อยากลองใช้อุ๊ยลองเอาไปใช้ดีกว่าเอาไปทาผสมกันเหมือนที่ ลูกค้าคนอื่นเขาบอกว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็สั่งซื้อโปรนี้แล้วก็เอาไปลองใช้กันได้เลยนะคะ เราไม่แพ้ใช้ดีทาได้ได้ใช้คู่กันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีคนถามว่า
ถามว่าไงครับ
เป็นแบบกันแดดเป็นแบบ chemical หรือ physical นะคะ จะเป็นแบบเนื้อผสมนะคะ มีทั้ง chemical แล้วก็ physical นะคะ
อืม
ผสมกันค่ะ
อืม เป็นแบบผสมกันนะคะตัวนี้ก็คือ
ใช่
ทุกคนคืออยากให้ลองใช้อ่ะมันดีมากจริงๆกันแดดของเราคือเราได้ทดลองใช้ว่าเราแบบ
ขอ
ใช้ดีหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยเราจะเอามาขายอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรือว่ามันผสมคำเบาผสมคำคุยมันก็จะถือดา
อ่าขอ
เพราะฉะนั้นเราคือทุกอย่างคือเราได้ทดลองแล้วว่าหนึ่งแพ้ไหมสองคุณภาพมันเป็นยังไงดีจริงหรือเปล่าสมราคาไหมแต่หนูบอกว่าคือคุณภาพคือเกินราคามากถามว่า50 กรัมเนี่ยขายแค่390 บาทเนี่ยคือถูกมาก คือบางคนบอกว่าอุ้ยทำไมขายถูกจังเลย
เป็นเนื้อแบบไหนคะเป็นเนื้อแบบ
อ่า เป็นเนื้ออะไร มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่
ผสม ผสมรองพื้นนิดนึง
อันนี้คือแน่นมากนะคะหลอดนี้คือเต็มเลยแน่น
เกลี่ย 50
เป็น
มาก
กรัมนะคะ
เนื้อเป็นสีเนื้อครับ
50 กรัมค่ะทุกคน50 กรัม
เป็นเนื้อผสมค่ะ
เป็นสีเนื้อครับแต่ไม่วอกนะ ย้ำว่าไม่วอกนะทุกคน ไม่วอกครับเพราะผมไม่ค่อยทาหน้าวอกอยู่แล้ว
สำหรับใครที่ไม่ทาแป้ง ไม่ชอบแต่งหน้า
ใช่สำหรับใครที่ไม่ชอบทาแป้งแต่งหน้าอย่างเงี้ยหรือว่าชอบแต่งหน้าแต่แบบอยากให้มันกลมกลืนกับผิวผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ
ก็
ใช่ คือทาแค่กันแดด ไม่ต้องทาแป้งเลย ก็ดูกลมกลืนดูหน้าเนียนแต่ถ้าคนที่แบบว่าอยากบางๆอ่ะไม่ได้อยากอะไรเยอะก็ทากันแดดแล้วก็ทาแป้งฝุ่น ตบแป้งฝุ่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทาลิปก็ ออกบ้านได้เลย <laughs> ใช้ดีมากเลยอยากให้ทุกคนได้พิมพ์มาค่ะว่าเอาไปแล้วใช้ดียังไง อ๋อทำทาที่ทำมันติดทั้งวันเนี่ยค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆค่ะกันแดด SP ของเราคือ พวกเราใช้เองแล้วก็ทดลองเองทุกๆอย่างเลยนะคะว่าใช้ดีจริงไหม ก่อนที่เราจะเปิดตัวสินค้าเราก็ได้ทดลอง
ครับผม
ทุกขั้นตอนอย่างดีที่สุดแล้วคือเราอยากให้ ทุกคนได้ลองใช้ กันแดดที่ดี มีคุณภาพแต่ราคาย่อมเยาเป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้ไม่ต้องซื้อแพงเราก็ได้ใช้ของดีนะคะทำไมเราถึงไม่ขายทำไมถึงเราขายราคานี้ได้นะคะราคาข้างกล่อง590
ถูกต้องครับ
บาทแต่เราขายในราคา390 บาทเราขายได้เพราะว่าเราไม่ได้จ้างอินฟูดารานักร้องหรือว่าเราไม่ได้ไปตั้งบูธขายในห้างสรรพสินค้าที่จะต้องเช่า หรือว่าต้องไป เช่าตึกเช่าอาคาร เช่าบูธหรือจะไปจ่ายค่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรา เอาไปเข้าห้างจ่ายค่าโฆษณาโน่นนี่นั่นเช่าตึกเช่าที่ขายอะไรเงี้ยเราก็ขายราคานี้ไม่ได้เราก็ต้องบวกราคา น่าจะเป็นหลอดละ 890หลอดละพันกว่า คือระดับคุณภาพขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้ข้างกล่อง590แต่เราขายเพียงแค่390บาทเท่านั้นเป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้
ว้าว
บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ย ของเคาน์เตอร์แบรนด์ของยี่ห้อนี้อาจจะแบบดีหมดละค่ะดีหมดแต่ว่าแพลก็มั่นใจในคุณภาพของกันแดด
มันจะมีเลขตรงนี้
SP
ตรงแก้ว
ว่าตัวเนี้ยเป็นสินค้าที่
ที่จะมาใส่ถูก
ใช้ดีและราคาถูก ที่ทุกคนจับต้องได้นะคะบางทีของดีก็ไม่จำเป็น
3 คูณ 4 2 คูณ 3
ต้องแพงเสมอไปนะคะซึ่งหนูก็เคยใช้มาหมดแล้วของแพงของอะไรเงี้ยก็ใช้มาหมดแล้วแต่สิ่งที่เราขายคือหนูใช้จริง ใช้จริงใช้ทุกวัน ทั้งโลชั่นทั้งกันแดดทั้งดีท็อกทั้งกาแฟ
อืม
ทุกๆอย่างเลยอันนี้คือหนูกินจริงใช้จริง
ไหนดูสิ
การันตีด้วยตัวของเราเอง เมื่อก่อนลงรองพื้นแต่งหน้าตอนนี้ใช้กันแดด SP อย่างเดียว ออกข้างนอกได้เลยขอบคุณค่ะ แต่หลอดใหญ่เกินราคา ใช้แล้วดีจริงกลมกลืนผิวแต่หลอดใหญ่เกินราคา ที่จริงหนูก็อยากบ่นกับ
โอเค เอา3คูณ5
โรงงานอยู่นะว่าทำไมทำหลอดใหญ่จังเลย
แล้วก็เอาที่ใส่แบงค์ร้อย
เอาตรงๆนะทุกคน
จริงแกทำหลอดใหญ่มากอ่ะ
ตอนนี้กำลังอ่านนั่งเมนทุกๆคน
เอามาอย่างละสอง
ผมมองว่าวันนี้ถือว่าคุ้มจริงๆ บางคนบอกคุ้มมาก คุ้มเกินค่านะครับ
เอาใส่แบงค์ร้อยนะสองแบงค์
ใช่390อะแล้วแถมโลชั่นเกียว2หลอด ผมว่าคุ้มจริงทุกคนจ้ะ
SPF 30 PA บวกบวกบวกค่ะตัวนี้ก็คือเราได้วิเคราะห์แล้วว่า30
ว่าเอา
PA บวกบวกบวกมันก็เพียงพอต่อ มันก็เพียงพอแล้วนะคะมันก็เพียงพอแล้วถามว่าที่
ครับ
นักวิทยาศาสตร์คนที่เนี่ยเขาทำพวกเคมีพวกเนี้ยมันต่างกันแค่นิดเดียว
แม่ค้ามีในตะกร้าไหมครับ
มีในตะกร้าครับ
มีครับ มีครับ
จิ้มตะกร้าเลยนะครับ
ทุกท่านจ๋าเข้ามาแล้วกดที่ตะกร้าเลยครับ390กันแดด SP ครับซื้อ1แถมโลชั่นตะเกียว2หลอดคุ้มมากที่อยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับที่หมุนไปหมุนมาจ่ายเพียงแค่390บาทถ้าสนใจกดตะกร้าครับ มาเดี๋ยวจะลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์ขายตั๋วช่องซันเป็นความ7นะครับ
กาแฟได้ไหมคะกาแฟได้ไหม
ไปกาแฟเลย เปลี่ยนยัง กาแฟวันนี้เอาไปแค่25 บาทไปเลย
บอกไปทั่วทีทั่วแดนเด้อ ทาอีกข้างหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ กาแฟของเรา3ห่อ590 บาทนะคะ กาแฟ590 บาท1ห่อ290 3ห่อ590 บาทค่ะ
ย้ำอีกเที่ยวครับ1 ห่อนะครับ290 บาท3ห่อ590ครับ
ใช่
กาแฟมาแล้วค่ะ
กาแฟมาแล้วนะกาแฟมาแล้ว
กาแฟมาแล้วอยากได้โปรกาแฟ อยากได้โปรกาแฟ
เดี๋ยวข้างหน้านะเดี๋ยวถ้าแบบขายดีเยอะๆนะเดี๋
2 แถม 1 590 บาท
ยวจะสุ่มสัก5ชิ้นขายแบบถูกๆเลย
2 แถม
ออเดอร์นี้คือแถมรูปภาพทั้งหมด
1
อันนี้คือแถมรูปภาพทั้งหมดนะทุกคนจ๋า
นี่
กาแฟของเราครับ ถุงละ290 บาท3ถุง590ใครได้เป็นขากาแฟตอนนี้เราจัดโปรกาแฟไปด้วยเลยแล้วกันเนาะพี่น้องต่อเท่าไหร่
นี่1ห่อ290 บาทค่ะ3ห่อ590 บาท จัดไปเลยนะคะสั่งซื้อกับตัวแทนได้เช่นเดียวกันนะคะ
ไหน ไหนไม่ผิด
ที่หน้างานนะคะวันที่2ใครที่อยู่หน้างานใครที่ไปดูเปิดฤดูกาล ซื้อของได้นะคะมีทุกอย่างเลยทั้งชินจูครีมมีกาแฟมี โลชั่นมีกันแดดมีดีท็อกทุกอย่างเลยนะคะซื้อที่หน้างานได้เลยนะคะ
มาก
วันที่2ถึงวันที่7เลยมีทุกวันเลยนะคะหน้างานของเรา ดีจริงๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กันแดด SP ใช้ดีมาก ซึมเร็วเกลี่ยง่ายไม่เหนียวใช่ค่ะทุกคนอยากให้คนลองดูจริงๆซึมเร็วเกลี่ยง่ายไม่เหนียว
กาแฟกลมกล่อมมากค่ะอร่อยอร่อยจริง
กาแฟกลมกล่อมอร่อยจริงๆทุกคน ตัวนี้เป็นกาแฟ คุมหิวนะคะเป็นกาแฟคุมหิวเป็นกาแฟจอย
ในตอตอส่งฟรีราคา 519 บาท
กาแฟจอยคุมหิวนะคะ
แม่สุรีรัตน์ได้519 บาทใน TikTok
ถูกมาก
ดูด้วย
คุ้มมากคนจ๋า เพราะกาแฟเนี่ย ผมขายถุงละ290 บาท3ถุง590เพราะฉะนั้นทุกคนกันแดดใช้แล้วลอกไหมคะ มันแล้วแต่ผิวหน้าคนนะครับแต่ผมเป็นคนหน้าลอกง่ายก็ไม่ลอกนะครับไม่ได้มาพูดเพื่อให้ไปซื้อขายของนะครับ
หน้าลอยหน้าลอยไหมไม่รู้
อ๋อหน้าลอยไหมหรอลอยอ่านว่าลอกหน้าลอยไม่ลอยครับไม่วอกไม่ลอย
อันนี้น่าจะป่วนนะคนนี้น่าจะป่วนนะขอบล็อกนะคะ
ไม่ลอยไม่ลอยครับ แต่พี่น่าจะลอยเข้ามาครับ เพราะว่าถ้าเจอผมตัวจริงหรือว่าอะไรไม่ได้คุยสรรพคุณหน้าตัวเองนะครับผมก็ไม่เคยหน้าวอกหรือว่าหน้าลอยนะครับ
อืม
อันนี้พูดตามความจริงนะครับเพราะผมไม่ได้คนทาและพกตลับแป้งผมไม่มีนะครับผมใช้กันแดดอย่างเดียวเลยหรือว่าซับหน้าตลอดเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนผมบางคนก็ทำแต่ผมก็ลองบอกลองใช้กันแดดไหมตอนนั้นผมยังไม่ได้ออกแบรนด์กันแดด SP ผมก็ลองให้มันใช้มันก็เลยเลิกใช้ มันไม่ผิดนะครับการที่ผู้ชายแบบดูแลตัวเองไงมันถูกแล้วยุคนี้ด้วยแต่แค่ว่าผมจะบอกว่า ผม ไม่ตัวจริงต้องดูตัวจริงครับผมไม่อยากพูดเยอะ ผมไม่ใช่คนหน้าตาดีหรือว่าอะไรนะแต่ผมก็มีสไตล์ ถ้าเป็นแถวบ้าน 2-3 คนก็ถือว่าพอได้อยู่ครับแต่ไม่ได้หล่อครับ
ลูกค้าในเพจถามว่าตอตอไลฟ์ช่องไหนคะ PP Music ค่ะ
PP Music ครับ
ว่าช่องซันวงศธร โดนแบนอยู่ค่ะตอนนี้
ใช่ครับแต่ ใช่ตอนนี้ช่องผมโดนแบนครับ ผมไลฟ์1 ตุลาครับผิดพลาดเล็กน้อยเพราะฉะนั้นฝากทุกคนด้วยครับกันแดด SP นะครับผมใช้กันแดดอย่างเดียวเลยครับกันแดด ใช้มาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่สมัยเป็นไลอ้อนซันฟอร์มตั้งแต่อยู่ ถ่ายรายการยุงข้าวพาเพลินอะยุคนั้นอะ ผมก็จะมีแต่งหน้าแรกๆฮะแต่พอผมเป็นคนที่เกียจแต่งหน้ามันเหนอะผมก็เลยทากันแดดที่ผมเป็นซองเมื่อก่อนผมใช้เป็นซองก่อนที่ผมจะเอามาแกะเป็นสูตรผมเป็นแบรนด์ผมนะครับอันนี้พูดตามความจริงอะ ผมใช้มาก่อนแต่ผมไม่เคยมาแบบ ทาอะไรเงี้ยเพราะผมเหนียวหน้าสิวผมแพ้ง่ายไงนี่พูดตามจริงแต่บางคนเขาก็ มีตลับแป้งไว้ทาหน้าหรือว่าอะไรอย่างงี้มันก็สไตล์เขาไงเขาไม่แพ้เขาซับหน้าได้แต่เราไม่ใช่คนขยันอย่างนั้นนะครับ เราก็ต้องดูแลตัวเองครับ อย่างน้อยเราเป็นคนของสาธารณะอย่างเงี้ย โอ้ย ถ้าหล่อนี่ผมแอคตายเลยขนาดไม่หล่อก็แอคเลยนะ
พึ่งบอก
ขนาดไม่หล่อก็แอคเลยนะ
ได้แล้วนะคะวันนี้ก็คือแบบว่า อาจจะพลังงานน้อยกันนิดหน่อยเพราะว่า
น้อยไหมครับ
ดึกเมื่อคืนนี้ซ้อมดึกมาก
ง่วงอยู่ครับนี่ก็ง่วงครับตอนนี้
เป็นคนไม่ใช้กันแดด
เป็นคน
พอได้ใช้แล้วสบายดีมากเกลี่ยง่ายแห้งบางเบานี่
เกลี่ยง่ายแห้งเบาบางใช่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กดได้เลยนะคะเข้าไปกดตะกร้าเลือกซื้อได้เลยนะคะ ใครที่อยากเอฟโปรไหนนะคะ
อันนี้เป็นกาแฟนะครับวันนี้จัดให้ครับถุงละ290 บาท3ห่อ590 3ห่อ590นะครับ กาแฟกดที่ตะกร้าเลยนะครับเดี๋ยวจะลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไป ไลฟ์ขาย ตั๋ววันที่2แล้ว เดี๋ยวผมจะลงช่องสีฟ้าก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูไปติดตามผมที่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับไปต่อติดตามไปดูไลฟ์ผมช่องซันไมค์ทองคำ7นะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันในช่องซันไมค์ทองคำ7นะครับผมจะไลฟ์ขายตั๋วนะครับ